เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินพัฒน์
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ เจอกันช่วงค่ำๆที่ดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ เริ่มที่ CalDX นะครับ ท่านใดก็ตามที่เตะฟุตบอลกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะมีตัวช่วยดีๆนะครับ ยังไงฝาก CalDX นะครับ ตัวช่วยสำหรับคนเตะบอลนะครับ กินก่อนลงสนาม 10-15 นาที 1 แคปซูลครับ วิ่งเติมขึ้นลงสนุก support เพื่อนร่วมทีมได้ต่อเนื่องนะครับ1ซอง 10 แคปซูล boost ได้ถึง 10 เกมครับ เป็นแคปซูลที่ช่วยดึงพลังงานในร่างกายมาใช้ได้เร็วกว่าปกตินะครับ แล้วก็ประกอบด้วยสมุนไพรกว่า 11 ชนิดนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านค้า theeverest ครับ หรือพิมพ์คำว่า CalDX นะครับ วางขายทั้งบน TikTok Shop แล้วก็ Shopee นะครับ มีลิงก์ให้อยู่ที่ด้านล่างตรง description นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่เตะบอลแล้วก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงทีมอยาก support เพื่อนร่วมทีมต่อเนื่องฝาก CalDX นะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับกับ bTaskee นะครับ ท่านใดก็ตามที่อยากจะได้แม่บ้านนะครับมาช่วยดูแลงานบ้านนะครับเชียร์บอลให้เต็มแมตช์งานบ้านไม่ต้องห่วงเลยนะครับ จองแม่บ้านผ่านแอป bTaskee ได้เลยนะครับ bTaskee Application Home Service นะครับกดจองง่ายผ่านแอปนะครับแล้วก็จองล่วงหน้าได้ไวที่สุดเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแม่บ้านมืออาชีพครับไว้ใจได้แล้วก็ผ่านการอบรมมาอย่างดีนะครับราคาเท่ากับหน้าแอปเลยไม่มีบวกเพิ่มกรอกโค้ดดูบอลนัทตามที่ปรากฏอยู่ในภาพนะครับลดทันที 100 บาท แล้วก็ดาวน์โหลดแอปได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝาก bTaskee ไว้นะครับในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ เอาล่ะจริงๆคลิปวันนี้เนี่ยมันเป็นบทความแปลครับที่ร็อบ ดอลสันนี่คือผู้สื่อข่าว ความน่าเชื่อถือสูงประมาณ tier 2นะครับก็ได้เขียนไว้ เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องที่แฟนๆบางส่วน หรือหลายส่วนอาจจะเป็นห่วงเป็นกังวลกัน นั่นคือประเด็นที่ว่า ไมเคิลคาริกเนี่ย สุดท้ายจะเดจาวูเหมือนโอเลกุน่าโซชาหรือเปล่า เพราะว่าบางคนก็กลัวนะครับประมาณว่าเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วง honeymoon period หรือเปล่า คาริกเข้ามาคุมใหม่ๆ นะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นเหมือนโซชาซึ่งเอาล่ะตอนแรกก็ชนะรวดๆแต่พอได้สัญญาถาวรแล้วฟอร์มก็ตกลง นะครับมันจะเหมือนกันไหมความเห็นของแฟนๆบางท่านก็บอกไม่เหมือนหรอกนะครับวิธีการเล่นของคาริกไม่ว่าจะเป็นการกระชับเกมรับการยืนตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยมันดูจะเหนียวแน่นมันดูจะเป็นระบบกว่าโซชานะครับบางท่านก็บอกว่า เฮ้ย มันไม่เห็นเหมือนกันเลยคาริกก็คาริกโซชาก็โซชามันคนละคนกันนะครับอย่าเอาความหลังในอดีตมาปิดกั้นโอกาสนะครับส่วนบางท่านที่มองต่างนะก็มองว่า อย่าพึ่งเลยดูกันยาวๆไปก่อนรอให้จบซีซั่นค่อยไปเลือกกันอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นของแฟนบอลแต่ละท่านแต่ว่านี่คือบทความของดอลสันครับที่ เขาพยายามที่จะตีแผ่มาทีละหัวข้อนะครับ ไปเริ่มกันที่คำว่าเดจาวูครับก็คือเรื่องที่มันอาจจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย มีการเปรียบเทียบความเหมือนของทั้งไมเคิลคาริกแล้วก็โอเลกุน่าโซชา นะครับที่ตอนนี้ มันไม่เปรียบเทียบกันไม่ได้ครับเพราะว่าทั้งคู่คือตำนานของสโมสร ทั้งสองเนี่ยคล้ายกันตรงที่มารับช่วงต่องานจากกุนซือชาวโปรตุเกสทั้งคู่นะครับอย่างที่ทราบกันโซชารับช่วงต่อจากมูรินโญ่ แล้วก็คาริกรับช่วงต่อจากรูเบนอโมริม นะครับร็อบดอว์สันเนี่ยย้ำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยถูกความสำเร็จช่วงสั้นๆ โน้มน้าวใจให้ดันกุนซือขัตทัพซึ่ง โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงนั้นขึ้นรับงานถาวรมาละครั้งหนึ่งก็คือโซชา และถ้าผลงานยังดีต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาลก็จะยิ่งเห็นน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้น กับโอกาสที่เหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่ากับไมเคิลคาริก ร็อบดอว์สันเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า บางทีเนี่ย อาจจะเป็นสถานการณ์ ที่เปลี่ยนตัวประคองกลายเป็นตัวจริงก็ได้ นะครับดอว์สันบอกว่าแหล่งข่าวที่มีส่วนร่วมในการแต่งตั้งโซชาเมื่อเดือนธันวาคม 2018 บอกกับ ESPN นะครับว่าโซชาถูกมองว่าเป็นเพียงตัวประคองสถานการณ์เท่านั้นตอนที่โจเซ่มูรินโญ่ถูกปลด และแผนในตอนนั้นก็คือการซื้อเวลาไปเรื่อยๆย้อนกลับไปนะครับเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วตอนนั้นโรลองบลอง ที่เคยเป็นนักเตะของสโมสรในยุคเซเล็กเฟอร์กูสันก็เป็นอีกชื่อหนึ่งใน list นะครับที่จะมารับบทกุนซือชั่วคราวแต่ว่าภายในสโมสรรู้สึกว่าระดับโปรไฟล์ของโรลองบลองเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนน่าจะเป็นการแต่งตั้งระยะยาวมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบลองก็มีประสบการณ์กับในทีมในลีกเอิงอยู่ นะครับ ด้วยเหตุนี้โซชาที่ตอนนั้นก็มีไมเคิลคาริกอยู่ในทีมงานด้วยนะครับ ก็เลยถูกเลือก เป็นกุนซือชั่วคราวในตอนนั้นแต่ก็ไม่ได้ถูกมองว่าจะมาคุมถาวร แหล่งข่าวระบุนะครับอันนี้คือเหตุการณ์เมื่อ8ปีที่แล้ว เขาบอกว่าโซชามีสิ่งที่ผู้บริหารแมนยูไนเต็ดเรียกว่า option value ครับ ในที่นี้แปลไทยก็คือแต้มต่อในการถูกเลือกหมายความว่าเป็นมูลค่าของการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถยืดหยุ่นถือไพ่ไว้บนมือได้โดยที่ยังไม่ต้องทุ่มหมดหน้าตักทำให้เราสามารถรอดูสถานการณ์ไปก่อนได้จนกว่าจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดหรือแปลเป็นไทยง่ายๆอีกนิดนึงก็คือ เป็นตัวเลือกที่ซื้อเวลาได้ดี นะครับซื้อเวลาได้ดีที่สุดในเวลานั้น คาริกอยู่ในสถานการณ์คล้ายกันครับคือตอนที่เขาได้รับการแต่งตั้ง ซึ่งอันนี้คือเหตุการณ์ในปัจจุบันแล้วนะฮะ แหล่งข่าวของแมนยูไนเต็ดบอกกับ ESPN ว่า คาริกจะต้องมีบางอย่างที่พิเศษจริงๆเท่านั้นครับเขาถึงจะได้งานแบบถาวร และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมโฟกัสก็จะไปอยู่ที่ตัวเลือกจากภายนอกเป็นหลัก สารหลักๆที่สโมสรสื่อออกมาก็คือโอกาสที่สถานการณ์ แบบโซชาจะเกิดขึ้นซ้ำอีกเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตาม คาริก ก็ยังเปิดประตูไว้เมื่อถูกถามถึงอนาคตของตัวเองเหมือนกับที่โซชาเคยทำ ต่อไปครับประเด็นที่ร็อบ ดอว์สันพูดถึงคือการกลับสู่พื้นฐานหรือว่า back to basic ครับ แหล่งข่าวเนี่ยบอกกับ ESPN นะครับว่าโซชาชนะ 8 นัดแรกที่คุมทีมแล้วก็ทำได้ 22 ประตูในตอนนั้น แต่วิธีการที่ทำให้ความรัดกุมแบบมูรินโญ่หายไป ทำให้ผู้บริหารประทับใจครับ เช่นเดียวกับคาริกที่ผู้บริหารรู้สึกว่าเขากล้าเสี่ยงกว่าอาโมริม อันนี้แปลความก็คือตอนที่โซชาเข้ามาทำงานเนี่ยสโมสรรู้สึกว่าตอนคุมขัดตาทัพช่วงฮันนีมูนนะครับ โซชาดูมีความกล้าได้กล้าเสีย นะครับ ย้ำว่าณตอนขัดตาทัพนะ มันก็เลยดูน่าเลือกเป็นกุนซือถาวร ส่วนคาริกณตอนนี้นะครับผู้บริหารซึ่งเป็นเอนิออสแล้วนะครับคนละชุดกับตอนโซชาตอนนั้นนะครับรู้สึกว่าคาริกมีความกล้าเสี่ยงกับอโมริมมีบอลที่ เสี่ยงจ่ายแนวลึกจ่ายแนวดิ่งมากขึ้น ความคล้ายเนี่ยยังคงมีให้เห็นครับ ก่อนมูรินโญ่จะถูกปลดเนี่ยความเห็นของ ตัวมูรินโญ่เองที่มีต่อนักเตะบางคนในทัวร์ซัมเมอร์ที่สหรัฐอเมริกาทำให้ผู้บริหารเริ่มกังวลแล้วก็นำไปสู่จุดจบ ตรงนี้ถ้าเล่าย้อนความก็คือตอนนั้นมูรินโญ่ไม่ค่อยโอเคกับ การต้องมา pre-season ที่สหรัฐอเมริกาก็มีการพูดออกสื่อในเชิงที่ไม่ค่อยพอใจในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่มันก็เป็นเหมือนการตั้งคำถามกับบอร์ดอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับส่วนรูเบน อโมริมนะครับก็มีจุดที่ผู้บริหารไม่พอใจ นอกจากเรื่องการสัมภาษณ์ทิ้งบอมหลังเกมลีดส์ตอนนั้นแล้วนะครับก็จะมีตอนที่อโมริมเคยพูดว่าเชสโก้กำลังเจอกับความยากลำบากดอกูโลกแล้วก็ลนอะไรเงี้ยซึ่ง เอาจริงๆเวลาการให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยกุนซือไม่ควรจะ คือวิจารณ์ทั้งทีมออกสื่อได้นะวิจารณ์ในองค์รวมเพื่อให้ทีมเนี่ย รู้สึกว่ามันต้องพัฒนาแต่ว่าการที่ไป จ่อนักเตะรายคนบางทีมันจะถูกมองว่า throw someone under the bus ก็คือเหมือนโยน คนคนหนึ่งลงไปในรถบัสหรือว่าให้นักเตะคนหนึ่งไปโดนทัวร์ลงอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งมันไม่ดีผู้จัดการทีมไม่ควรพูดแบบนั้นนะครับ แล้วมันก็มีจุดที่ ถูกเปรียบเทียบก็คือในเคสของไมเคิลคาริกเนี่ย คาริกแถลงข่าวสั้นลงแล้วก็เลือกจะปกป้องดาโลแทนที่จะทำแบบอโมริมก็คล้ายกับที่โซชามักจะปกป้องนักเตะของเขามากกว่ามูรินโญ่อันนี้คือสิ่งที่ร็อบดอว์สันซึ่งเขาอยู่มาหลายยุคเนี่ยนะครับเขาก็เปรียบเทียบ ให้ฟังกัน นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยนอกสนามครับ แหล่งข่าวเนี่ยอ้างว่าสโมสรมีเป้าหมายจะปรับโครงสร้างให้ทันสมัยมานานแล้วแต่ทำไม่ได้เพราะว่าเมื่อมูรินโญ่ได้อ่านรายงานข่าวว่าแมนยูไนเต็ดต้องการแต่งตั้งผอ.ฟุตบอล เขาเดินไปหาเอ็ดวูดเวิร์ดซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นรองประธานบริหารในเวลานั้นด้วยความไม่พอใจแล้วก็พูดว่าบอกผมมานะว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งก็สามารถอนุมานได้ว่า ตอนตั้งแต่ยุคนมูแล้วเนี่ยนมูไม่ค่อยโอเคกับการตั้งผอ.กีฬาเพราะว่าเขาอาจจะต้องการอำนาจของความเป็น manager หลักๆในช่วงเวลานั้น นะครับซึ่งสโมสรก็รู้สึกว่าถ้ามูรินโญ่อยู่ต่อมันก็เปลี่ยนยากโซชาจะเปิดกว้างกับเรื่องพวกนี้มากกว่าแหล่งข่าวรายนึงบอกกับ ESPN ว่า มันง่ายที่จะเดินหน้าต่อในโครงสร้างใหม่ก็คือมีผอ.อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับเมื่อไม่มีมูรินโญ่อยู่แล้วนี่ก็สิ่งที่ร็อบดอว์สันเขียนนะ คล้ายกันกับอโมริมเลยครับที่มีความขัดแย้งกับโครงสร้างของสโมสรแล้วก็แตกหักอย่างรุนแรงกับเจสันวิลค็อกซ์ก็คือใน กรณีของการที่ อโมริมเขาบอกว่าเขาคือ manager ไม่ใช่ head coach ซึ่งไอตอนแต่งตั้ง แถลงตั้งอโมริมเนี่ยสโมสรก็เขียนชัดเจนว่าอโมริมคือ head coach แบบนี้นะครับมันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างอย่างชัดเจนมันทำให้อโมริมถูกปลดนะครับทีนี้พออโมริมถูกปลดเนี่ยสิ่งที่ดอลสันเขียนก็คือสโมสรยิ่งจะต้องย้ำเลยนะครับว่า ผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไปจะต้องยอมรับบทบาทของตัวเองภายในกระบวนการตัดสินใจเรื่องต่าง ที่จะถูกขีดให้ก็คือ กุนซือคนต่อไปเนี่ยสโมสรกำหนดบทบาทจำกัดบทบาทเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ต้องยอมรับไปแบบนั้นดอลสันให้ความเห็นนะครับว่ายิ่งเทียบกับกรณีแบบโทมัสทูเคิลและโรเบโตเดชาบี้ที่จะมีความต้องการในการเสริมทัพสูง ก็ยิ่งเห็นได้ว่าทำไมถ้าเทียบกับคาร์ริกดูน่าจึงดูดกว่า เพราะคาร์ริกในเวลานี้สามารถทำงานตามบทบาทที่จำกัดก็คือมีผอ.กีฬาและวิลค็อกซ์ควบคุมอยู่ได้ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ต้องมาดูอำนาจที่สโมสรวางไว้ให้วิลค็อกซ์เนี่ย การจะไปเอากุนซือระดับท็อปกุนซือชื่อดังกุนซือมีบารมีแล้วต้องมาอยู่ภายใต้วิลค็อกซ์เนี่ย คือผมก็อยากได้นะแต่พูดตรงๆจากสถานการณ์ปัจจุบันตามความเป็นจริงเนี่ย นี่เป็นโจทย์ที่ยากเพราะว่ากุนซือระดับท็อปใครล่ะ ที่จะมายอมอยู่ใต้เจสันวิลค็อกซ์ มีอีกหนึ่งคำถามครับที่ ร็อบดอลสันเขาเขียนเป็นหัวข้อสุดท้ายก็คือ และประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกไหมนั่นหมายความว่าคาริกจะถูกแต่งตั้ง เป็นกุนซือถาวรหรือเปล่าถ้าทำผลงานช่วงนี้ได้ดี ร็อบดอลสันบอกแบบนี้ครับ เขาบอกว่าตามจากแหล่งข่าวแล้วเนี่ยมันไม่มีช่วงเวลาชี้ขาด ที่ผู้บริหารตัดสินใจว่าโซชาคือคนที่ใช่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ช่วยได้ก็คือในเดือนมกราคม 2019 เนี่ยโซชาพาทีมบุกชนะสเปอร์ 1-0 ซึ่งตอนนั้นคุมทีมโดยมาริโซ โปเชตติโน ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยนะครับแหล่งข่าวก็ระบุว่า เราคุยกันเรื่องกระบวนการสรรหา กุนซือถาวรต่อจากน้ำมูในเวลานั้นนะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่าโอเล่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ถูกต้องทั้งในและนอกสนามตั้งแต่แรกอันนี้คือตอนนั้นนะครับประมาณ8ปีก่อน ย้อนกลับมาที่ปัจจุบันครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังคงวางแผนเดินหน้ากระบวนการสรรหาต่อไปโดยพวกเขาเนี่ยพูดถึงการรอกุนซือที่เตรียมลุยฟุตบอลโลกทั้งทูเคิล โปเชตติโน อันเชลอตติหรือนาเกลส์มัน หรือตัวเลือกที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอันโดนี เอเรโอล่า มาโกซิวาหรือว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ อีกสิ่งหนึ่งที่วิลค็อกซ์และเบอร์ราดากำลังมองหาเป็นพิเศษคือความสามารถในการรับมือแรงกดดันของการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเฉพาะเพราะหน้าที่สำคัญส่วนหนึ่งคือการสอนให้นักเตะรับมือกับแรงกดดันแบบเดียวกันให้ได้ ฉันพูดง่ายๆคือกุนซือคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคุณต้องมีแรง ต้านทานสูงคุณต้องมีภูมิต้านทานที่สูงแล้วคุณต้องห้ามธาตุไฟแตกโดยเด็ดขาดซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่ากุนซือแต่ละคนเข้ามาตอนแรกเนี่ย ดูเทนฮากวันแรกอโมริมวันแรกนะครับเข้ามาแล้วก็ชื่นมื่นกันสุดท้ายมาเจอแรงกดดันเรื่อยๆก็ ไปต่อไม่ไหวนะครับโดยเฉพาะอโมริมนี่ชัดเจนเลยนะครับช่วงท้ายทนแรงกดดันไม่ได้นะครับซึ่งมีความรู้สึกว่าแรงกดดันนั้นหนักเกินไปสำหรับอโมริมนี่คือสิ่งที่ดอว์สันเขียนทิ้งท้ายนะครับ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่อยากจะทำผิดพลาดแบบเดิมอีกแล้วนั่นคือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้โซชา แตกต่างนะครับในปี 2019 ก็คืออย่างน้อยก็เป็นคนในรู้วิธีรับมือกับแรงกดดันภายในสโมสรดีเพราะเป็นตำนานนักเตะอยู่แล้ว และมันอาจจะเป็นปัจจัยเดียวกันที่ช่วยคาริกได้เช่นเดียวกันนะครับ ทิ้งท้ายโดยร็อบดอว์สันเขาเขียนว่าจนถึงตอนนี้แมนยูไนเต็ดพยายามเว้นระยะจากแนวคิดที่ว่าประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยก็คือแกล้งไม่สนใจ แต่ถ้าผลการแข่งขันดีต่อเนื่องอีกไม่กี่นัดเสียงพูดถึงเรื่องนี้ก็คือเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลให้ตั้งคาริกคุมถาวร มันจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนยากจะเพิกเฉย นี่คือสิ่งที่ ร็อบดอว์สันเขียนนะครับ กลับมาที่ในมุมผมแล้วกันซึ่งจริงๆผมคุยกับหลายท่านในไลฟ์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ถ้าถามผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าดูไปยาวๆก่อน นะครับคือไม่ใช่ว่าเราจะไม่พิจารณาไมเคิลคาริกเลยนะครับ แต่ว่าตอนที่ตั้งโซชาถ้าใครจำกันได้เนี่ยคือพอ honeymoon period ไปแป๊บหนึ่งเนี่ยคุณตั้งเลยหลังจากนั้นนะครับโอ้โหมันก็เริ่มรูดอ่ะ มันก็เริ่มมีผลแพ้แล้วก็เริ่มจะไม่ชนะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะมันเริ่มจะมีจุดที่ ดิ่งลงไป ผมว่าอันดับแรกอ่ะสิ่งที่ Ineos น่าจะและควรจะเรียนรู้ก็คือถ้าคุณจะตัดสินใจเรื่องนี้ คุณอาจจะต้องรอจนจบฤดูกาลก่อนแล้วคุณค่อย ตัดสินใจมองหาตัวเลือกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมคุยกับทุกท่านไปแม้ว่าผมเองจะอยากได้กุนซือมีดีกรีกุนซือชื่อท็อปตัวท็อประดับโลกก็ตาม แต่สิ่งที่ต้องทำใจครับทำใจจริงๆซึ่งพวกเราแฟนบอลไม่ได้เลือกเองพวกเราแฟนบอลหลายๆคนแทบทุกคนอยากได้กุนซือระดับท็อปครับอยากได้อันเชลอตติอยากได้ทูเคิลอยากได้ลุยส์เอนริเก้ อยากได้คอนเต้ซึ่งชื่อคอนเต้เนี่ยเอาตรงๆคือ มันต้องตัดตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าในความเป็นจริงเนี่ยไม่เกี่ยวกับที่พวกเราอยากได้กันเนี่ย ในสมการของพวกเราแฟนบอลเนี่ยมันไม่มีเจสันวิลค็อกไง <laughs> ถูกไหม แต่ในสมการของสโมสรในการทำงานของสโมสรมันมีเจสันวิลค็อกซ์ นะครับฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายในการทำงานจริงๆอ่ะมันต้องหาคนที่ทำงานร่วมกับวิลค็อกซ์ได้ ซึ่งนั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ยากลำบาก และนั่นอาจจะทำให้ คาริกอาจจะได้งานนี้เป็นการถาวรก็ได้แต่ในมุมหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่าสโมสรคงจะเรียนรู้แล้วนะครับตั้งแต่ตอนเอาคาริกเข้ามา แล้วก็สโมสรก็รู้แล้วแหละกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโอเล่นะครับฉะนั้นผมว่าเขาคงจะรอไปจนจบซีซั่นก่อน และบางทีมันก็อาจจะเป็นไปตามที่ร็อบดอลสันเขียนก็ได้ก็คือท้ายที่สุดแล้ว มันต้อง ให้คาริกทำผลงานแบบดีดีจริงๆดีจนปฏิเสธไม่ได้ นะครับแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยก็ค่อย มาว่ากันว่าจะยังไงต่อถ้าเกิดว่าสมมตินะจับพลัดจับผลูนะ ลุ้นแชมป์ นะครับอาจจะไม่ได้แชมป์หรอกแต่สมมติไปอยู่อันดับ2อันดับ3แล้วก็แต้มเท่าซิตี้วิลล่าเกิดมันเป็นไปในลักษณะแบบเนี้ย มันก็ดูสูงกว่าเป้าที่วางไว้คือเป้าตอนแรกอย่าลืมนะครับตอนอาโมริมนะ แค่ไปฟุตบอลสโมสรยุโรปก็เหนื่อยจะตายแล้ว ตอนนี้พอชนะรวดมาเรื่อยๆแต้มมันก็เริ่มขยับช่องห่างจากวิลล่าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แฟนบอลหลายๆคนเนี่ยแทบทุกคนเนี่ยยังไม่พูดถึงเรื่องแชมป์หรอกแต่ถ้ามันชนะไปเรื่อยๆเนี่ยอันดับแรกที่ร็อบดอลสันบอกเดี๋ยวเสียงมันจะดังขึ้นกับการให้คาริกคุมถาวร นะครับ แล้ว2ก็คือเราต้องมานั่งดูว่าถ้าผลงานมันดีเกินจริงดีเกินที่ตั้งเป้าไว้ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะดีพอไหมกับการคุมทีมถาวรถ้าเทียบกับชื่อกุนซือระดับท็อปที่บางคนทำงานร่วมกับวิลค็อกซ์ไม่ได้ บางทีผมว่าไอ้ ระบบโครงสร้างองค์กรแบบใหม่ที่มันมีผอ.กีฬามีนั่นมีนี่เนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ความคิดเห็นหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะการตั้งกุนซือ สุดท้ายมันจะมาอยู่ที่ผอ.กีฬามากเกินไปซึ่งอย่างที่ย้ำกันไป คือถ้าผอ.กีฬาเก่งแบบอันเดรียแบต้าอาร์เซนอลอันนี้จบสบาย แต่ถ้ามีผอ.กีฬาที่ ไม่มีโปรไฟล์ดีเท่าที่ควรแล้วต้องมากำหนด ทุกอย่างที่เป็นด้านกีฬาของสโมสรเนี่ย อ่ะแล้วแบบนี้เอาว่าตามตรงคือ ถ้าสมมติกุนซือระดับท็อปเขาเข้ามาแล้วต้องมานั่งทำงานใต้เจสันวิลค็อกซ์เนี่ยผมว่ากุนซือระดับท็อปคนนั้นเนี่ย คงจะถามคำถามเดียวอ่ะสมมติเป็นอันเชลอตติ สมมติเป็นอันเช่เข้ามาคุย แล้วต้องมาทำงานภายใต้เจสันวิลค็อกซ์ ถ้าผมเป็นอันเช่ผมจะมีคำถามเดียวว่า แล้ววิลค็อกซ์เคยทำอะไรในวงการฟุตบอลเหรอ เทียบเท่าเสี้ยวหนึ่งของเขาไหมเขาถึงจะต้องไปเชื่อฟังเจสันวิลค็อกซ์นี่แหละคือปัญหา นี่แหละคือ เรื่องที่มัน ทำงานด้วยกันยาก ทีนี้ไอ้โครงสร้างการมีผอ.อีกนิดนึงนะครับก่อนจะไป โครงสร้างการมีผอ.กีฬาเนี่ยไอ้โครงสร้างแบบใหม่เนี่ย มันไม่จำเป็นว่าผอ.กีฬาจะต้องกำหนดทุกอย่างนะ มันมีโครงสร้างอีกแบบนึง นะมันมีโครงสร้างอีกแบบนึง ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ผอ.กีฬาจะทำงานไปพร้อมกับกุนซือแต่กุนซือยังมีบทบาทสำคัญมาก เคสนี้ก็เช่นอาร์เตต้ากับอันเดรียแบต้าที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอล หรือ ตอนที่เยอร์เกนคล็อปยังคุมลิเวอร์พูลถ้าผมจำไม่ผิดนะแฟนหงส์ถ้า มีมาฟังกันบ้างนะครับก็ confirm หรือว่า สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้ผมจำได้ว่ายอร์กชมัตเคอร์ เคยเข้ามาในบทบาทผอ.นี่แหละแต่เขาเข้ามาช่วย support เยอร์เกนคล็อปไม่ได้มาคุมเยอร์เกนคล็อปอีกทีหนึ่ง อะไรลักษณะแบบนี้ครับฉะนั้นผมว่าโครงสร้างหรือว่าแนวทางการทำงานร่วมกันมันเปลี่ยนแปลงได้แต่เพียงแต่ว่า <laughs> ตอนนี้เบอร์ค็อกซ์เขาอำนาจคับฟ้าครับ ฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเอาตามหลักความจริงถ้าจะเอากุนซือที่มาทำงานภายใต้เบอร์ค็อกซ์อะคุณตัดชื่อตัวท็อปไปได้หลายคนเลย ยกเว้นแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงวิลค็อกซ์พร้อมทำงานร่วมกับกุนซือและให้กุนซือมีบทบาท แต่แบบนั้นมันก็ ถ้าถามแฟนบอลบางท่านก็อาจจะรู้สึก วนลูปปะวะเพราะตอนเทนฮากก็ซื้อนักเตะเป็นหลักเทนฮากซื้อเองแล้วก็ได้โอนาน่าได้แอนโทนีช่วงนั้นมา ก็เป็นปัญหาอีกถูกไหมฮะฉะนั้นอะไรล่ะที่มันดีที่สุด นะครับ อาจจะ ต้องมีโครงสร้างนักกีฬาที่หลังบ้านมีสิทธิ์เลือกนักเตะนี่แหละแต่ประเด็นสำคัญก็คือ ผมว่า หลังบ้านก็จะต้อง เลือกให้ดีเลือกให้ถูกอะแล้วก็ทำงานกับกุนซือคนใหม่ให้มัน ง่ายขึ้น ทีนี้ ทิ้งท้ายจริงๆแหละผมจะทิ้งท้ายหลายรอบแล้ว การจะได้กุนซือตัวท็อปที่อยู่ทำงานร่วมกับวิลค็อกซ์ได้เนี่ยนะครับ ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าต้องหากุนซือที่ยืดหยุ่นพอที่จะทำได้ถามว่าอันเช่ยืดหยุ่นไหมอันเช่ยืดหยุ่นนะ แล้วผมคิดว่าอันเช่อาจจะทำได้ก็ได้ นะครับแต่เราไม่รู้ไง นะครับฉะนั้น ถ้ากุนซือถาวร <laughs> มันกลายเป็นชื่อกุนซือที่แบบกำลังจะเก่งหรือคุมทีมกลางๆอีก ผมไม่เห็นด้วยนะแล้วผมก็กลัวมันจะเหมือนเทนฮากอาโมริมมากแต่ว่า คนเลือกมันคือเบอร์ค็อกซ์คู่หูเบอร์ค็อกซ์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเลือกใครกลับมาที่เดจาบูคาริกกับโอเล่ผมคิดว่ามันจะไม่เหมือนกันขนาดนั้น นะครับถ้ามันจะเหมือนกันตรงที่คาริกได้กุนซือถาวร ผมว่าเอเนออสเขาน่าจะใช้เวลาในการประเมิน แล้วก็ตัดสินใจ นานกว่าตอนโซชาสรุปประมาณนี้ก็แล้วกันแต่คาริกจะได้คุมถาวรหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้อยู่ที่ เบอร์ค็อกซ์เบอร์ราดากับวิลค็อกซ์เขานะครับประมาณนี้ครับทุกท่านครับเรื่องต้องคุยโอ้โหคุยยาว20นาทีเลยเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมว่าหลายท่านก็น่าจะ มีคอมเมนต์อยากจะมา ออกความเห็นกันเยอะนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านจะมีคอมเมนต์ที่แตกต่างกันในเรื่องนี้ นะครับซึ่งคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์เข้ามาด้านล่างได้นะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับกดไลค์ก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์นะแล้วก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งนะครับได้เลยนะครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ